โอ้โหนี่เราจอดตรงนี้ ริมทะเลเลยครับ สุดยอดแน่นอน คืนนี้ นี่ที่นอนของเรา เราก็ปูไว้เรียบร้อยแล้วพับเบาะลงแล้วก็เอาฟูก ใส่เข้าไป เนี่ยที่นอนเราก็ง่ายๆก็ปูแล้วก็นอนอย่างเงี้ยแหละครับ แล้วก็เปิดกระโปรงหลังไว้ไม่ต้องกลัวคืนนี้ร้อนเพราะว่าลมน่าจะเข้า นะครับเดี๋ยวคืนนี้มาติดตามชมกันนะครับว่า จะไหวไหม <laughs> โอ้นี่หาด EOD นะครับที่ สัตหีบ เราสัมผัสน้ำทะเลกันนะครับ คลื่นแรงใช้ได้นะครับเนี่ย อุ้ยหมาทะเลน่ารักมากเลยอุ้ยยอด หมาทะเล โอ้ย จะลงตามลุงมาทำไมน่ะโอ้น่ารักน่ารักดูได้ตัวเล็กดูซิน่ารัก ลงลุง หมาทะเล เจ้าคงปิ้นไง ก็เป็นหมูทะเลเหรอ โอ้โหหมูทะเลมีสองตัวฮะอันนี้ก็หมูทะเลหมูทะเล ไอหมูทะเล ทำไมเจ้าเพาะพุงปิ้นกันวะ หมูทะเลอันนี้หมูทะเล นี่ก็อันนั้นตัวนั้นคือหมาทะเล อันนี้คือคนทะเล โอ้ย ปล่อยแกวันนี้ปล่อยแกสักวันหนึ่ง วันนี้บรรยากาศเย็นๆครับที่หาด EOD จุด จอดรถนอนของเรานะครับ ตอนนี้เราก็มีเพื่อน ร่วมอุดมการณ์นะมาจอดรถ นอนที่ใกล้ๆกับเราเยอะเยอะเหมือนกันนะครับ ไม่เหงาแน่คืนนี้ ของเราก็คือมี ต้มยำ ปลาเก๋า แกงส้มไม่ใช่ต้มส้มกับปลาเก๋า แล้วนี่ก็ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ แล้วนี่ก็ ลวกจิ้มทะเล แล้วก็นี่ก็คือ ทอดมันกุ้ง ริมทะเลนะครับวันนี้
ก็เดี๋ยว
บรรยากาศรอบๆนะครับ
เราก็
ก็จะมีคนมากางเต็นท์เยอะเหมือนกันครับ
ก็ดีกว่าว่าคุณลาออกคุณไม่ได้อะไรเลยทำงานมากี่ปีไม่ได้อะไรเลยก็ลาออกใช่ไหม
นี่เห็นไหม โอ้นี่เรา จอด นอนหน้า ชายหาดเลยนะครับเนี่ยได้ยินเสียงคลื่นเนี่ย นี่ครับ เราจะพับเบาะหลังแล้วก็เอาฟูกใส่เข้าไปเนี่ย นี่มาดูด้านหลังนะครับ นี่ฮะ ก็คือ นี่ครับเนี่ยเราก็พับเบาะนอนได้2คนนะ ดูแล้วสบายสบาย เราก็จะมี มุ้งนะคล้ายๆเหมือนเต็นท์ครอบหลังรถด้วยแล้วก็เหมือนเล่นตะข่ายให้ลมผ่านโกรกเนี่ยฝนตกก็ไม่ต้องกลัวเพราะมีหลังคา เห็นปะ เนี่ยนี่แหละ ก็จะเป็นประมาณนี้ ง่ายๆฮะไม่ต้องทำอะไรเยอะ เห็นไหมก็ประมาณนี้ อันนี้ทะเลตอนกลางคืนนะครับ ยามค่ำคืน อันนี้คือชายหาด EOD นะครับ ในค่ายทหารที่สัตหีบ เราก็จะมาจอดรถนอนนะครับ ตรงนี้ ใกล้ๆชายหาดนะครับ ก็จะมีคนมาจอด รถ เอารถมาจอดนอนเป็นร้อยเหมือนกันนะเยอะเหมือนกันไม่เหงาฮะ เราก็จอดรถนอนเหมือนกัน เนี่ยตรงนี้แหละครับของเราโอ้ยอันนี้เราอยู่ในรถนอนในรถนะครับ ดูฟัง ข้างหน้าเราที่เห็นนั่นคือเสียงคลื่นนะ เพราะเรานอนอยู่หน้าชายหาด นี่ครับบรรยากาศของเรา คืนนี้นอนอยู่ที่หาด EOD สัตหีบนะครับผม โอเค ราตรีสวัสดิ์นะครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ See you ตอนนี้เราอยู่ในรถแล้วครับ มืดตึ๊บเลย เรายังไม่เห็นนะข้างไม่เห็น ฟ้าสว่างแล้วครับ ฟ้าสว่างแล้วครับ โอ้โห ไม่สว่างเท่าไหร่เสียงคลื่นดังมากเลยครับ เสียงคลื่นดังมากเลย ฟ้าเริ่มสว่างแล้วครับ ฟ้าเริ่มสว่างแล้วครับ เสียงคลื่นดังทั้งคืนเลย โอ้เย็นสบายลมทะเลสุดยอดนะครับ อากาศเมื่อคืนดีมากเลย เมื่อคืนก็นอนตรงนี้ นี่ เราเดินห่าง อันนี้เราห่างอยู่ทะเลแค่ประมาณ20 เมตรเองเนี่ยจะเดินลงไปทะเลเนี่ย รถมาจอดโอ้อากาศดีมากเลยครับ ที่หาด EOD อากาศสุดยอดจริงๆ ดอกไม้ทะเล โอ้สวยงามครับ นี่คือผักบุ้งฮะผักบุ้งโอ้โหดอกมันสวยมากเลยไม่น่าเชื่อ ว่าทำไมดอกมันสวยอย่างนี้คือผักบุ้งครับ เราเดินลงมา ห่างจากที่พักเราแค่ประมาณ10-20 เมตรเองนะครับ ชีวิต หาดใช้ได้สุด เรียนมาก โอ้ เรียนสวยสวย หาดเนียนมากเลย โอ้ เรามีเครื่องด้วย โอ้ทำซ้าย